ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ Revit Structure นะครับ กับ 3117 BIM นะครับ มาถึง EP ที่ 18 นะครับ ก็ EP นี้ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของการเขียนเหล็กชั้น 2 ทาบกับเหล็กชั้น 1 นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยก็คือจะมีการระยะดุ้งเหล็กนะครับ ก็คือระยะทาบจริงๆ มันมีมาตรฐานอยู่ว่าต้อง slope เท่าไหร่ และต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่นะครับ ในกรณีที่เป็นเหล็กเส้นใหญ่ๆ แต่นี่เดี๋ยวเราจะมารู้จักวิธีการเขียน เพราะว่าสร้างยังไงก็ควรจะเขียนอย่างนั้นนะครับ เพราะทุกอย่างมันเป็นต้นทุนที่เราต้องเอามาคำนวณ ตั้งแต่ระยะทาบต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนเสาอีกต้นแล้วกัน ต้นนี้ก็ทำไว้ให้ดูก็ไปรีเซ็ตกลับมาทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เป็นเสาต้นนี้ ตอนนี้เราจะมาเขียนเสาชั้น 2 เอาเป็นต้นนี้แล้วกันนะครับ ก็เลือกมาเฉพาะชุดนี้แล้วก็ isolate element ไป ก็จะเหลือเสาต้นนี้ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือแปลนชั้น 2 แล้วก็รูปด้านนะครับ รูปด้านตรงนี้เราขอกลับคืนไปก่อนคือจะเป็นด้านทิศเหนือ ปิดชั้น 1นะปิดฐานรากไป ไปที่รีบาร์ใหม่นะครับ อันนี้แล้วก็เลือก แล้วก็มาที่ทิศเหนือนะครับ จะเห็นทั้งหมดเนี่ย แต่ว่าเราอยากจะเอาเฉพาะเสาที่เราจะทำงาน ก็ isolate มา แล้วได้เสาต้นนี้มา โอเค ประมาณ 3 ชิ้นนี้ ชั้น 2 ชั้น 2 ก็ขอขาดไปก่อนจะเป็นของเดิมนะครับ ไปที่อันนี้หมายเลือกลงมาที่ชั้น 2 โอเคก็คือเสาต้นนี้นะครับ นี่ฐานรากมันยังเป็นฐานรากเดิมอยู่เราไม่ได้แก้มาแต่เราจะมาดูแค่ชั้น2เหมือนเดิมครับไปที่ cover นะครับ ก็ เลือกชิ้นนี้ 2.5 เลือก rebar นะครับที่ตอนนี้เราจะมาใส่ shape อีก shape นึงแล้วกัน shape ที่เป็นตัว อันนี้51โอเคก็เลือก ตัว parallel นะครับ to work plane ครับได้มาแล้วอย่าลืมเลือกเหล็ก6 มิล6หรือ9อะไรเงี้ยครับเลือกไป โอเคนะครับที่เราลองกดแท็บดูนะครับ ระยะตัวที่เห็นว่า พับเหล็กนะครับที่เกี่ยวกันมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆโอเคครับได้แล้วก็ วางลงไป ได้นะครับก็มาเซตตรงนี้นะครับจริงๆแล้วควรจะเซตก่อนขออีกทีหนึ่งนะครับ ไปตรงนี้ไปนี่นะครับแล้วก็มานี่ที่ขอเซตตรงนี้ก่อนเป็น clear space นะครับเป็นสัก150 maximum clear spacing minimum นี่150โอเค กดวางไป ครับได้ประมาณ22ปลอกดูที่รูปด้านทิศเหนือใช่ไหม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยปรับ adjust จากนี้ขึ้นมาให้สูงจากพื้นชั้น2นิดนึงแล้วก็อันนี้ก็ให้ต่ำจากคานหลังคาลงมา สัก5เซน ไปที่ในส่วนของชั้น2นะครับเขียนเสา ทีนี้เสาเนี่ย ก็กลับมาที่ในส่วนของเหล็กแกน นะครับก็ยังเลือกเป็นเหล็ก12เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ขอเป็น 12T แล้วกันเพราะเหล็กล่างเป็น DB12 เป็นสี ส้ม แต่นี้เราจะเขียนแล้วก็เลือกในส่วนของ ตัวตั้งฉากครับหน้าตัดตั้งฉากตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็เลือกเป็น1เส้นนะ Fix number เป็น1นะครับ 12T 1เส้นเพราะฉะนั้น วางลงไป ตรงตำแหน่งนี้ก่อนเพราะว่าเราจะดุ้งเหล็กนะครับ จับหัวไปให้มัน ชนกันพอดี ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ทำยังไงต่อ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดไปดูในส่วนของ รูปด้านเนี่ย มันต้องไปดูตรงอีกด้านหนึ่ง เหล็กสองเส้นเนี่ยมันจะซ้อนกันอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาแก้ในส่วนของedit sketch ก็ไปด้านทิศตะวันออก โอเค ที่เราก็จะเห็น เหล็กประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คงเลือกเส้นนี้เหมือนเดิมเพื่อ edit sketch เมื่อกี้ copy นะครับ มาวางบน เหล็กเส้นนี้ ขอก๊อปมาอีกทีนึง ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ได้เส้นมาเป็น2เส้น อย่างนี้แล้วก็ เลือกนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องกำหนดว่าจะ slope เท่าไหร่ แล้วก็ trim ออก trim เส้น ในส่วนที่ต้องการเก็บไว้นะ ได้แล้ว ก็ส่วนในระยะตัวดัดโค้งเนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะตั้งค่าให้เพราะว่ามันสัมพันธ์กับเหล็ก12อยู่ คลิกถูกครับ นะครับ เราก็จะได้เหล็กเส้นนี้มา ไปดูในส่วนของ 3D view ก็ตั้งตัวให้มันโชว์ในส่วนของ 3D โอเค ไปดูในส่วน 3D ครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเสร็จไปดูในส่วนของ 2D นะครับ ส่วนของระดับพื้นชั้น2 ทีนี้ทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ทำยังไงต่อนะครับ ก็คือเราก็ เส้นนี้มันเหมือนกัน เราก็ mirror กลับไปได้เลย โอเคนะครับ ส่วนเส้นนี้ มันจะต่างกันอยู่นิดนึงคือให้เรา Copy มาก่อน มาวางแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเราควรจะ ทาบด้านข้างนี้ได้ ทีนี้ลองไปดูในส่วนของ 3D ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง นะครับ ก็จะเป็นทาบแบบด้านข้างแบบนี้ นะครับ จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมก็คงใช้ได้ แต่ว่าเราอยากจะให้บิดเป็น 45 องศา ก็เลือกเส้นนี้แล้วก็มาตรง rotate นะครับ ทีนี้ให้เลือกแกนนะครับ มาไว้อีกเส้นหนึ่ง แล้วหมุนไป 45 องศา ครับ มันจะบิดทั้งสองเส้นเลย เส้นล่างแล้วก็เส้นบนพร้อมกัน ส่วนเสร็จแล้วเราก็ mirror เส้นนี้กลับไป อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็เลือกสองเส้นนี้ แล้วก็ mirror กลับมา โอเคนะครับ ยังขาดอีกเส้นหนึ่งจริงๆต้องเลือก2เส้นขอ undo กลับนิดนึง เลือกเส้นนี้ด้วยแล้วเลือกเส้นนี้ด้วย แล้วก็ mirror โอเคได้แล้วแล้วก็ เลือกนะครับแล้วก็ฟิลเตอร์เอาเฉพาะ rebar apply โอเค ตั้งในส่วนของ ตัววิวนะครับ ให้โชว์ใน 3D ในส่วนนี้ผมจะสร้างตัววิวในส่วนของ 3D ขึ้นมาใหม่นะครับ โอเค ลองดูในส่วนของ 3D เดิมเนี่ย ก็จะไม่เห็นเหล็ก ส่วนของ 3D ที่เป็น rebar เนี่ยก็คือเป็นการตั้งชื่อมาใหม่ก็จะมีเห็นเหล็กทุกเส้น ที่เรามาดูในส่วนของ 3D นะครับ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้เหล็กมาแล้ว ก็ไปในส่วนของรูปด้านแล้วกัน ทีนี้อันนี้มันเป็น ระดับ พื้นชั้น 2 นะครับจริงๆเราไม่ต้องทาบเยอะขนาดนี้ เมื่อกี้เราควรจะแก้ให้มันเสร็จเส้นเดียวแล้วก็ค่อย มาปรับนะแต่ว่าบังเอิญ เรายังไม่ได้แก้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ ขยับเหล็กขึ้นไปให้มันเป็นระยะที่เรา ต้องใช้ทาบจริงๆนะครับก็ดูตามมาตรฐานและแต่ละไซส์เหล็กว่าต้องทาบเท่าไหร่ ก็ ไปดูส่วน 3D rebar ใหม่ ก็เห็นว่าตอนนี้เราทาบเนี่ยทาบเยอะไป เพราะเราไม่ได้ตั้งค่าเส้นแรกที่ก็พลาดขั้นตอนไปนิดนึง แต่ว่าก่อนที่เราจะ mirror กลับไปทั้งหมดเนี่ย ก็ให้เราแก้ให้เสร็จก่อนสักเส้นหนึ่งนะครับ ก็เหมือนไปที่ อันนี้นะครับ อาจจะ ลบพวกนี้ทิ้ง ไม่ได้ลบโดนเสาด้วย โอเค ส่วนเส้นนี้นะครับเส้นที่เหลืออีกเส้นเดียวเนี่ย พอเราใช้ระบบ mirror กลับไปแล้วก็ไปที่ทิศเหนือ นี่แล้วก็ อาจจะ ปรับ ประมาณ60 เซน ประมาณ โอเคครับไปที่ ชั้น2อีกทีนึง นี่บังเอิญว่าชั้น2เนี่ยไอตัว view range มันมองไม่เห็น ขยับ view range ขึ้นไปอีกครับประมาณสัก1นะครับจุด3ก็เป็น จุด6 โอเค ก็ mirror ขออภัยเมื่อกี้ทำให้ช้าไป mirror ไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเคส่วนอันนี้เราก็ copy วางเส้นนี้แล้วก็ rotate กลับ ย้าย rotate ปึ๊บ45โอเคครับ mirror ไป จับไม่ได้จุด center แล้วก็ เลือก2เส้นนี้ กด Ctrl ช่วยนะ แล้วก็ mirror โอเคไปดูตรง rebar ครับ ก็เลือก select in view ทั้งหมด แล้วก็ปรับให้มันใน 3D เพราะเราสร้างเหล็กขึ้นมาใหม่ โอเคครับ ก็เรียบร้อยประมาณนี้ดูเป็น hidden ดูเป็น shade เดี๋ยวในตัว Tip and Trick ก็เดี๋ยวจะลองมาเขียนตัวเหล็กกลุ่มใหญ่ๆครับเสาที่มีขนาดใหญ่ๆเนี่ยเพราะบางครั้งเนี่ยเราเหล็กเส้นพวกนี้มันอาจจะเป็นเฉพาะเส้นมุม ส่วนเส้นกลางเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยเราอาจจะจับกรุ๊ปเส้นกลาง 20-30 เส้นเนี่ย เป็นตัวไทเดียวกันแล้วเราแก้เฉพาะอีกเฉพาะเส้นริมอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันก็จะลดเวลาการทำงานไปได้เยอะ ครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับหวังว่าคงจะได้เป็นไอเดียในการประยุกต์ใช้งานต่อ ครับเดี๋ยวครั้งหน้าขอมาสร้างคานเลยแล้วกันสวัสดีครับ